กระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับการดูแลแรงงานนอกระบบในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ ซึ่งไม่เพียงสร้างความเสียหายต่อที่อยู่อาศัย แต่ยังส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและรายได้ของแรงงานในพื้นที่ จึงได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดบูรณาการความร่วมมือ ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือทั้งในด้านสวัสดิการ การส่งเสริมอาชีพ และสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายแรงงานอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบหมายให้นายสิทธิ์หมื่นชัยโพธิสินผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานและคณะ ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย พร้อมมอบถุงยังชีพที่ตึกบวรราชธานีอโศก อุบลราชธานี โดยได้มีการตรวจเยี่ยมกิจกรรมการให้บริการประชาชน ตามภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ประกอบด้วยการให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านแรงงาน แนะแนวอาชีพแก่แรงงานนอกระบบ ให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและจักรยานยนต์ ให้คำปรึกษา ชี้แจงสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และรับคำร้องทุกข์ รวมถึงการตรวจสอบสิทธิการเป็นผู้ประกันตน กระทรวงแรงงานพร้อมอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในยามยากลำบาก จะเร่งให้ความช่วยเหลือ ฟื้นฟูอาชีพ และดูแลสิทธิประโยชน์แรงงาน ให้ได้รับความคุ้มครองอย่างทั่วถึง เพื่อให้สามารถกลับมาดำรงชีวิต และประกอบอาชีพได้อย่างเข้มแข็งอีกครั้ง